ดวงรายปักษ์นะคะของนะคะเป็นโหราศาสตร์สากลนะราศีมังกรนะคะก็ดูในช่วงเวลาที่บอกราศีมังกรในเดือนวันที่1ถึง15กุมภาเนี้ยดวงของคุณนะคุณจะมีการเงินที่ดีขึ้นนะคุณจะรูปร่างหน้าตาดีมีความสุขกับตัวเองนะคะแล้วจะมีฟูลมูนอยู่ในเรือนของการเงิน แล้วก็การเงินทั้งสองเลยนะคะเงินของคนอื่นเงินของตนเองเพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสที่จะมีช่องทางการเงินใหม่ๆนะ แต่มันอาจจะยังไม่ได้แบบปุบปับมีเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอเข้าประมาณกลางกุมภาคุณจะอาจจะมีช่องทางคิดทำอะไรเกี่ยวกับการเงินใหม่ๆได้นะมีโอกาสการเงินใหม่ๆคำพูดความตั้งใจนะคะแล้วก็ ใครทำด้านออนไลน์ผู้ใหญ่จะเล็งเห็นมีโอกาสที่ดีเนื่องด้วยดาวพลูโตเคลื่อนที่ไปอยู่ในเรือนของ ดาวยูเรนัสแล้วนะคะโอ้ไปอยู่ในเจ้าบ้านที่ดีกับตัวเองมากเลยเพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสที่ดี อารมณ์ความรู้สึกยังรู้สึกแบบ ไม่ค่อยสบายใจ รู้สึกหนักใจรู้สึกเหนื่อยใจมันจะได้จริงหรือเปล่ามันจะเป็นไปยังไงอะไรอย่างเงี้ย ยังรู้สึกแบบทำได้ไม่เต็มที่หรือ บางอย่างก็ทำมากจนเกินไปจนรู้สึกว่าทำมากขนาดนี้แล้วยังไม่ค่อยได้อีกหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะนะตัวเราอะนะตัวเราด้วยความที่เราอาจจะแบบมุมานะเพ่งเล็งเล็งเห็นถึงเรื่องการเงินค่อนข้างหนักเพราะว่าดาวอาทิตย์ไปอยู่ในเรือนการเงินเพราะฉะนั้นมันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณแบบอยากจะคิดทำจะหาทำเรื่องการเงินแล้วจะใจร้อนจะใจหงุดหงิดจะอารมณ์แบบ หงุดหงิดนิดนึงอะค่ะ เหมือนแบบมันไม่ได้อย่างใจ ด้วยความที่เราใจร้อนนะซึ่งจริงๆแล้วสถานการณ์มันก็โฟลว์ไปตามของมันแหละเพียงแต่เราใจร้อนเรารู้สึกว่ามันน่าจะได้ดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่วงประมาณวันที่15เนี่ย ความรู้สึกเครียดจะลดลงแต่ยังรู้สึกหนักใจอยู่ มีโอกาสที่จะได้เงินแบบปุบปับ แต่เงินแบบปุบปับเนี้ยก็มาจากตัวเองนะมาจากการวางแผนมาจากการสมมุติไม่ใช่อยู่ๆได้เลยโดยที่ไม่ได้ทำอะไรไม่ใช่นะคะคือได้มาจากคุณเคยทำอะไรมาแล้วทำแล้วมันแบบก่อร่างสร้างตัวเป็นปึกแผ่นสร้างเสริมหรือ แบบเพิ่มพูนมาแล้ว แล้วอยู่ๆได้เข้ามาเพิ่มเติมแบบปุบปับอย่างเงี้ยได้ ไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรแล้วได้แบบปุบปับไม่ใช่นะคะ ได้จากผลงานที่เคยทำมาแล้วนะ ความอย่าขี้หงุดหงิดละกันพูดจากับใครอาจจะแบบบางครั้งเขาก็พูดจาบางคนก็พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง หรือตัวเราก็พูดจากับคนอื่นไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กับครอบครัวกับพี่น้องหรือกับคนรัก พยายามใช้คำพูดนิดนึงละกัน มันอาจจะมีเรื่องที่แบบไม่สบายใจหรือต้องไปทำอะไรเกี่ยวกับกิจกรรมนอกบ้านทำให้ รู้สึกว่า มันเปลืองค่าใช้จ่ายจังเลย หรือมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพวกกิจกรรมพวกนี้เยอะนิดนึง ก็เลยรู้สึกหงุดหงิด แต่ใดๆก็ตามอย่างที่บอกคุณมีโอกาสที่ ไอ้ผลงานที่คุณสร้าง สะสมมาแล้วเนี่ย มันจะมีทำให้มีโอกาสมีการเงินที่ได้มาแบบปุบปับ เพราะฉะนั้น เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของคุณนะ Happy Birthday แล้วก็ขอให้ใจเย็นๆ ตั้งใจทำอะไรแล้วก็สมหวังดีค่ะ